เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนของราษฎร จึงทราบว่าพื้นที่ตำบลหนองเต็งประสบปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมมานานกว่า ห้าสิบ ปี มีน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนนานหนึ่งเดือนทุกปี ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง จึงได้พระราชทานแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ให้กรมชลประทาน พิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในลำชีน้อย เพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี ต่อมาอ่างเก็บน้ำบ้านกุดใหญ่ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสัง ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ ประสบปัญหาตื้นเขิน เกษตรกรบุกรุกพื้นที่ เนื่องจากขาดระบบกระจายน้ำสู่พื้นที่การเกษตร ทำให้อ่างเก็บน้ำบ้านกุดใหญ่ มีเนื้อที่เหลือประมาณ สองร้อย ไร่ พื้นที่ตำบลหนองเต็งและตำบลบ้านปรือ ยังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำและน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลานาน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สภาเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์และเทศบาลตำบลหนองเต็ง ร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และกองทัพบก ทำการสำรวจปรับปรุงแหล่งน้ำและเสริมโครงสร้างน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำเป็นพื้นที่แก้มลิงกักเก็บน้ำในฤดูน้ำหลากไว้ใช้ทำการเกษตรในฤดูแล้ง
หลังจากที่ทางอุทกพัฒน์หรือตัวแทนกองทัพบกนี่ได้มาทำแล้วนี่ ประชาชนก็ได้ อาศัยเครื่องจักรท่านเข้าไปทำเพื่อระบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็ถือว่าชาวบ้านภูมิใจ ชาวบ้านจะภูมิใจมากที่พระองค์ได้ได้ลงมาเสด็จแล้วก็มี มูลนิธิอุทกพัฒน์ได้ทำมาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องน้ำท่วม ก็ในฐานะเป็นตัวแทนของชุมชน ตำบลหนองเต็งก็ขอบคุณทาง กองทัพบก ที่ท่านได้มาพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อ ให้กับ ประชาชน ได้ทำมาหากิน และอยู่ดีมีสุข
ทั้งนี้กองทัพบกโดยกรมการทหารช่างได้ทำการขุดลอกคลองรอบอ่างเก็บน้ำเพื่อกันแนวเขตและรักษาพื้นที่หนองน้ำสาธารณประโยชน์ และสามารถจ่ายน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตร รวมทั้งปรับความสูงสันฝายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำสร้างและปรับปรุงประตูน้ำจำนวนสามบานเสริมท่อลอดสามจุด ขุดคลองเชื่อมสามสายเพื่อเป็นทางระบายน้ำลงสู่ลำชีและขุดคลองส่งน้ำสองสายเชื่อมกับหนองน้ำในพื้นที่เพื่อกระจายน้ำสู่พื้นที่การเกษตรซึ่งทำให้อ่างเก็บน้ำบ้านกุดใหญ่สามารถเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำได้อีกประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร รวมปริมาณกักเก็บน้ำทั้งหมดเป็น หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ประชาชนตำบลหนองเต็งและตำบลบ้านปือได้รับประโยชน์สี่หมู่บ้านรวม หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่การเกษตร หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบสี่ ไร่ เป็นไปตามแนวคิดที่ว่าจากกรอบคิดและกรอบงานสู่การจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ นิกรเหล่านอกถ่ายภาพ พิชยาพลแพทย์ประสงค์รายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์
คุณผู้ชมคะอากาศในภาคอีสานตอนนี้ถือว่าค่อนข้าง